ขอบคุณค่ะรู้ดังได้อีกไหม อ่ะ2 นาทีหมดแล้ว นะคะค่ะออนภัสสรแก้วสมนะคะบ้านเดิมอยู่จังหวัดตรังนะคะก็ได้เข้าสู่ธุรกิจ Top Up ธุรกิจจากวันนั้นนะคะแค่ปีกว่าๆกับการที่มุ่งมั่นนะคะโดยที่มีผู้ยืนเคียงข้างมากมายนะคะวันนั้นต้องขอขอบคุณค่ะนะอาจารย์โดมธีรพันธ์สุทธิพันธ์ค่ะ อาจารย์โดมได้เปิดโอกาสให้ออนได้รู้จักกับคำว่า Top Up ธุรกิจแล้วก็พาออนไปเจอกับผู้ชายอีกท่านหนึ่งนะคะที่ได้เปลี่ยนความคิดของออนอย่างสิ้นเชิงกับคำพูดที่ว่าระหว่างอุดมการณ์กับอุดมสมบูรณ์เลือกอะไรมันมีเหตุผลค่ะเพราะว่าเรานะคะทำธุรกิจมา 12 ปีในธุรกิจเครือข่ายไม่สามารถประสบความสำเร็จได้แต่มีอุดมการณ์อันแรงกล้าแต่วันนี้ค่ะมาที่นี่พี่จัมโบ้คะ คนที่ได้บอกออนว่าอุดมการณ์กับอุดมสมบูรณ์เรื่องอะไรคนนี้ค่ะ อยากจะบอกพี่จัมโบ้ต่อหน้าท่านเลยนะคะว่าออนยังมีอุดมการณ์เหมือนเดิมค่ะแต่เพิ่มเติมคือความอุดมสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็มีผู้อยู่เคียงข้างอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นทั้งพี่สาวเป็นทุกอย่างนะคะก็เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว โค้ชพี่ปรางจามณีค่ะ กับคำพูดที่ว่าคุณออนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสำเร็จเท่านั้นนี่แหละค่ะทุกท่านค่ะที่นี่เรามาแล้วเราอย่าลืมนะคะว่าเรามาเพื่ออะไรคะที่นี่มาเพื่อความสำเร็จเราอย่ามัวเสียเวลาอย่าเดินทอดน่องจงใช้เวลาของเราที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะคะทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อที่จะทำให้วงตระกูลของเราพ้นจากความยากลำบากออนรอดแล้วทุกท่านพร้อมรอดกับออนไหมคะ นี่แหละค่ะวันนี้มาที่นี่ท่านเห็นอะไรมากมายเห็นหัวใจของ CEO ของเรานะคะต้องขอขอบคุณท่านประธานนะคะดร.เคนนะคะสารวัตรไพศาลสารวัตรขอบคุณนะคะบอสรุ้งนะคะทุกครั้งนะคะที่เราได้เงินจาก Top Up ธุรกิจเราจะคิดถึงสองท่านนี้และคิดถึงพี่โดมคิดถึงพี่จัมโบ้และคิดถึงพี่ปรางและคิดถึงทุกๆคนที่ร่วมเคียงข้างขอบคุณทีมงานทุกคนค่ะวันนี้ ออนประกาศตรงนี้เลยนะคะว่า ด้วยชีวิต ด้วยจิตใจด้วยความสามารถด้วยจิตวิญญาณจะนำพาผู้คนมากมายประสบความสำเร็จให้ยิ่งใหญ่และพร้อมยืนเคียงข้าง Top Up ชีวิตตราบชีวิตจะหาไม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับโค้ชออนนะครับภัสสรแก้วสมอีกครั้งครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับ